คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอ ดี ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม TALAY-TALAI อีกแล้ว ก็วันนี้มี เรื่องที่จะมาพูดคุยบอกเล่ากันนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆที่หลายคนอาจจะประสบเจอนะครับ ก็เช่นเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมฟุตบอล PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็หลายๆแอปมันจะมีนะครับที่ปรับให้เกมนี้ลื่นขึ้นทำให้เกมนี้ลื่นขึ้น ต้องบอกสำหรับแอปพวกนั้นเลยนะครับ ว่าความคิดผมนะ ช่วยได้ไม่มากหรือแทบจะไม่ช่วยเลย บางภาพบางแอปจะทำให้ภาพกลายเป็นเหมือนดินน้ำมันได้อยู่แต่มันก็ไม่ได้ช่วยนะ ไม่ได้ช่วยขึ้น ปัญหาการแหลกจากการเล่นเกม PES เนี่ยเกิดขึ้นจากสเปคเครื่องอ่าแล้วก็เรื่องของความร้อนเครื่อง เครื่องร้อนทำให้แหลกขึ้นจริงนะครับสำหรับผมคิดว่าจริง เพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่เคยเจอมาจริงๆของตัวเอง พอร้อนปุ๊บมันเหมือนทำงานหนักอ่ะมันก็จะร้อนใส่คงใส่เคสเนี่ยเกี่ยวนะครับอืมเคสมันจะเป็นตัวหุ้มเครื่องไว้มันก็จะทำให้เครื่องร้อน ระบายความร้อนได้ไม่ดีอ่าก็วิธีทำให้เกม PES ลื่นขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องภาพสวยไม่สวย เรื่องการอ่าความร้อนต้องไม่ร้อนเลยอะไรเงี้ยอ่าวิธีการปรับภาพเกม PES จะปรับหน้าเกมนะครับ คือเข้าเกมปุ๊บหน้านี้จะมีให้ปรับเลยนะ ก็กดตรงสามจุด Video Setting อ่านี่นะครับ กราฟิก จะมีมาให้สามระดับนะครับสำหรับอ่าของผมนะ ของท่านอื่นๆผมก็ไม่ทราบว่าจะมีสูงกว่านี้หรือเปล่า อาจจะมีอยู่แล้วล่ะ ระดับที่สูงขึ้นภาพแรกที่ให้มาคือ Standard คือปกติทั่วไประดับคนปกติเล่นเลยอ่าทั่วไปคือ Standard มันก็จะอ่าแหลกบ้างไม่แหลกบ้างสำหรับเครื่องใครที่รับได้รับไม่ได้อ่าแล้วก็จะมี High คือสูงขึ้นภาพสูง ก็จะถ้าใครเครื่องเร็วๆก็จะลื่นเหมือนเดิมไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใครเครื่องไม่ดีก็จะแหลกถ้าปรับ High แล้วก็มี Low คือต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดก็จะคือคุณภาพต่ำสุด ภาพต่ำสุดก็ลื่น ถ้าใครเครื่องดีๆลื่นเลย ถ้าใครเครื่องไม่ดีก็จะเออพอเล่นได้หน่อย ดีขึ้นมาหน่อยอ่า ในช่วงนี้ขอให้ ปรับตามเครื่องที่ไหวนะครับ เครื่องที่ไหว เครื่องที่ไหวดูยังไงก็อาจจะเป็น เรียกว่าช่วงเรทราคา แล้วก็ ซี พี ยู ที่ให้มา แรมที่ให้มาในเครื่องของเรานะครับ อืม Snapdragon ตือดื้อตือดึงอะไรเงี้ย อืม โทษครับ ก็ Snapdragon ไม่ก็พวกแรมแปด แรมสี่ แรมหก อ่ะ ดูช่วงนี้ได้นะครับ iPhone เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย น่าจะลื่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ iPhone แรมน้อยก็จริงนะ แต่เครื่องเขาทำมาดี อ่า โอเคครับ ก็ส่วนนี้ก็จะประมาณนี้ แนะนำให้ปรับตามเครื่องนะครับ อืม ไม่ต้องไปเน้นภาพสวยนะครับ เล่นเน้นเล่นลื่น มีความสุขในการเล่นก็ดีแล้วนะครับ กับ เอฟ พี เอส Frame Rate อ่า ก็ตัวเนี้ยจะเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนจริงนะครับ เครื่องจะร้อนขึ้นเยอะจริงนะครับ อืม เป็นการแบบประมวลผลภาพอะไรอย่างเงี้ย อ่า frame rate ก็ถ้าใคร ไม่อยากเล่นเครื่องที่ร้อน พอร้อนปุ๊บมันก็ lag ก็ปรับต่ำๆไว้ก็ได้ หรือถ้าเครื่องคุณไหวจริง เล่นสูงได้จริงก็ปรับสูงนะครับ อืม ก็ แนะนำว่า ถ้าใครมันปรับ standard ปรับ สามสิบ แล้วแหละก็ปรับ low อ่า ลงมาหน่อยหนึ่งก็จะดีขึ้น ถ้าใครไม่ถูกใจภาพอยากปรับขึ้นก็ปรับขึ้นได้นะครับ อืม ก็เนี่ยประมาณนี้ครับ ไม่ต้องไปโหลดแอปโหลดเอฟอะไรที่มันทำให้ เครื่องลื่น อ่า บางแอปมันจะ อ่า ลบ ลบ อ่า ลบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร cache เครื่องของเกมไปด้วยนะ เวลาเข้าเกมก็ต้องโหลด cache ใหม่ อ่า มันจะมีบางเกมครับ Free Fire อะไรอย่างเงี้ย เออ พอลบ cache เครื่องไปมันก็ต้องโหลด cache ของเกมใหม่มา มันก็พอเครื่องโล่งปุ๊บแป๊บเดียว พอเข้าเล่นเกมมันก็ มันก็กลับมาเหมือนเดิม อ่า มาปรับในตัวเกมแบบนี้จะดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ช่วยให้คุณได้เล่นได้ลื่นขึ้นแน่นอนคลิปนี้ ใครที่แหลกอยู่มาปรับตรงนี้ลื่นขึ้นแน่นอน เพราะมันเป็นงานปรับในตัวเกมเองเลย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ถ้า ทำได้ทำแน่นอนนะผม เจอกันครับ
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง